พลังอำนาจที่มองไม่เห็น ผู้ชายที่กำลังแสดงออกถึงความแข็งแกร่ง อาจไม่ใช่รูปร่างร่างกายที่กำยำดูน่าเกรงขาม รอยสักมังกรที่กำลังร่ายรำม้วนอยู่ที่แขน หรือแม้แต่คำพูดที่ดุดันที่ตั้งใจจะกดดันข่มขวัญผู้อื่น ความแข็งแกร่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริงจะแสดงสัญญาณเหล่านี้ออกมาผ่านบุคลิกของพวกเขา และสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้คือสามสัญญาณสำคัญของผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริง หนึ่ง ไม่รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เคยทำผิดพลาดมา ผู้ชายแข็งแกร่งไม่รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เคยทำผิดพลาดมา ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีจิตสำนึกหรือไม่มีความรู้สึกผิดใดๆ พวกเขาก็เป็นคนธรรมดาที่พบเจอกับความล้มเหลว เคยทำสิ่งที่ผิดพลาดและจมอยู่กับความทุกข์ แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นคือ พวกเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน เรียนรู้ที่จะก้าวข้ามพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม เรียนรู้ว่าชีวิตนั้นสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ความผิดพลาดคืออดีต อดีตคือสิ่งที่เกิดขึ้นและจบไป ผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริงจะใช้ชีวิตอย่างไม่รู้สึกเสียดาย พวกเขาจะไม่นำเรื่องราวในอดีตที่ผิดพลาดมารบกวนสิ่งที่อยู่กับปัจจุบัน หรือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพราะมันอาจจะทำให้พวกเขาพลาดโอกาสดีๆที่จะได้รับ และสิ่งนั้นมันจะช่วยเปิดโอกาสมากมายให้พวกเขามากขึ้น สอง เห็นอกเห็นใจแก่คนที่กำลังโกรธ โลกของผู้ชายที่ต้องแสดงออกถึงความแข็งแกร่ง ความก้าวร้าวที่ทำให้ดูเหมือนว่าเข้มแข็ง ผู้ชายหลายคนลงเอยความขัดแย้งด้วยความโกรธแค้น ต่อยอดความขัดแย้งจนกลายเป็นหายนะ ตัดสินคนเห็นต่างว่าเป็นศัตรู จนต้องใช้ชีวิตเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะไม่มีความสามารถในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นคือความสามารถในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ความสามารถพิเศษในการที่ทำให้ศัตรูนั้นตกหลุมรัก เป็นพลังอำนาจที่มีเสน่ห์ เป็นอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ ผู้ชายที่มีความสามารถนี้จะใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขและก้าวหน้าในการพัฒนาตัวเองได้อย่างมาก สาม สงบในทุกๆสถานการณ์ บางคนบอกว่าสถานการณ์ส่งผลต่ออารมณ์ สถานการณ์ที่เลวร้ายย่อมทำให้ผู้คนบ้าคลั่งผู้ชายทั่วไปที่ไม่มีความสามารถในการควบคุมจิตใจ พวกเขาจะกล่าวโทษทุกๆสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจ ไม่ว่าพวกเขากำลังมีความสุขกับงานวันเกิด หรือกำลังโกรธที่กำลังเจอรถคันหนึ่งปาดหน้าเขาไป ผู้ชายทั่วไปจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้ ไม่สามารถตัดสินใจได้ดี เพราะความจริงในจิตใจของพวกเขานั้นไม่ตั้งมั่น จิตใจฟุ้งซ่าน เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องเลวร้าย และทำให้พวกเขาล้มเหลวในการใช้ชีวิตแต่ผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริงจะนิ่งสงบ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รู้สึกโกรธ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อารมณ์เสีย แต่สิ่งที่ผู้ชายแข็งแกร่งทำได้ดีคือการสังเกต ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะย่ำแย่หรือดูเงียบสงบเพียงใด ผู้ชายแข็งแกร่งจะคอยสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น สังเกตสิ่งที่เคลื่อนไหว ไม่ใช่สภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์ใดๆ แต่สิ่งที่ผู้ชายแข็งแกร่งทำจริงๆนั่นคือการสังเกตจิตใจตัวเอง เคยบ้างไหมที่คุณพบเจอใครบางคนที่ดูอบอุ่น เคยบ้างไหมที่คุณเจอใครบางคนที่ดูน่าเข้าหาอย่างไม่น่าเชื่อ ความอบอุ่นและความน่าเข้าหาเกิดจากสภาวะจิตใจที่สงบ ผู้ชายแข็งแกร่งนั้นได้ฝึกฝนที่จะสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ซึ่งความสามารถเหล่านี้จะทำให้พวกเขารู้เท่าทันจิตใจตัวเอง และเชี่ยวชาญในการควบคุม ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร ผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นจะนิ่งสงบ และควบคุมสถานการณ์ได้ดี ดังนั้นความแข็งแกร่งที่แท้จริงอาจมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า มันเป็นความแข็งแกร่งที่ผ่านการฝึกฝนด้านจิตใจ ผ่านความยากลำบากต่อการเผชิญปัญหา จนทำให้พวกเขาเป็นผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริง มันคือความอ่อนโยนที่ไม่อ่อนแอ คือความมีเสน่ห์ที่สามารถโน้มน้าวศัตรูให้มาเป็นมิตรได้ แล้วคุณล่ะ เป็นผู้ชายแข็งแกร่งที่แท้จริงแล้วหรือยัง ขอบคุณครับ